สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทรายจะมาพาเพื่อนๆ ไปดูของที่น่าสนใจในร้านค้าของฝั่ง Save the World หรือว่าใน Llama Shop นั่นเองนะคะ ก็ไปเลยค่ะ ใน Llama Shop นะคะ อาทิตย์นี้ของที่เข้ามาแล้วน่าสนใจที่สุดก็คือเจ้าอันนี้นะคะ Copper Candy Corn LMG มันเป็นปืนที่เวลาเรายิงแล้วฆ่ามอนได้นะคะ มีโอกาสที่จะ drop เป็นขนมลงมาที่พื้น ซึ่งมันก็จะช่วย heal ปืนนี้นะคะ เวลาที่มีผู้เล่นใหม่ๆมาขอทรายเนี่ยทรายก็มักจะมาขอปืนอะเนาะทรายก็มักจะเอาอันนี้ให้ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นปืนที่ยิงสนุกดีแล้วก็ magazine size เนี่ยมันใหญ่ มันใช้กระสุนธรรมดานะคะ เป็นกระสุนที่ craft ได้ด้วย น็อตแล้วก็ น็อตแล้วก็เหล็กอะไรอะไรประมาณนั้นคือเป็นกระสุนแบบพื้นฐาน ซึ่งไม่ต้องใช้ของแพงๆแบบอื่นนะคะ ก็จะเป็นปืนที่ยิงดียิงใช้ได้ช่วย heal เราแล้วก็ยังไม่เปลืองของอีกด้วย ใครที่ยังไม่มีนะคะทรายแนะนำให้ซื้อนะคะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในปืนที่เรียกว่ามีประโยชน์สุดๆ สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์แบบเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเพื่อนๆพลาดนะคะ จะต้องมาเรียกจากใน collection book ซึ่งการเรียกใน collection book นะคะ มันจะค่อนข้างลำบาก เพราะว่า นี่นะคะ Candy Corn LMG กด Research Schematic เนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาแบบจะดึงมันมาจาก Collection Book นะคะ จะต้องใช้ตั๋ว Weapon Research Voucher ซึ่งมันหาได้ยากมากๆ ดูที่ทรายนะคะทรายเป็นผู้เล่นที่เล่นมาตั้งนานแล้ว ยังมีแค่ 2 ใบเท่านั้นนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้ามันมาขายในช็อปแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ไม่ควรจะพลาด ถือว่าทรายขอร้องนะคะ อย่าให้พลาด แล้วก็เวลาที่ได้มาแล้วเนี่ย ปกติแล้วอะค่ะ ปืนเรามักจะทำมันเป็น Sunbeam เพราะว่ามัน Sunbeam มันยิงแรงกว่าค่ะ ง่ายๆ คือ damage มันสูงกว่า แต่อย่าง Candy Corn เนี่ย ส่วนตัวทรายคิดว่าทรายใช้เป็น Obsidian ดีกว่า เพราะว่าทรายให้ทั้งเพื่อนๆเวลาที่มาขอ แล้วก็ให้เจ้า Defender ด้วยนะคะ ให้ Defender ใช้ช่วยยิงแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ Shadow Shard หรือว่า Sunbeam มันเปลืองแล้วก็หายาก Obsidian มันหาง่ายกว่าค่ะ damage อาจจะต่างกันไม่มาก แต่ว่ามันไม่ต้องเปลืองของในการฟาร์ม ก็เลยจะใช้เป็นอันนี้นะคะ แต่ว่าพอมาเป็นเลเวล 5 เนี่ย Bright Core หายากกว่า <laughs> เพราะฉะนั้นทรายก็เลยจะ craft แบบพวกสูงๆ ก็แค่4ดาวเท่านั้น เอาไว้ให้แบบแจกคน เพราะว่าผู้เล่นเลเวลน้อยๆอะค่ะ ได้ปืน4ดาวไปก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ยิงตายสบายๆทรายก็จะซื้ออีกอันหนึ่งเหมือนกันนะคะ ซื้อมาเก็บไว้ก่อนเผื่อว่าในอนาคตทรายจะใช้มันเป็น Sunbeam นะคะ แล้วก็ perk เมื่อกี้ลืมให้ดู perk เลยเนาะ เดี๋ยวไปที่ command แป๊บ ไม่ใช่ command สิ Armory โอเค เดี๋ยวขอกด favorite ไว้ก่อนนะคะสำหรับปืน Candycorn LMG เนี่ย perk มันมีไม่ค่อย perk มันก็มีแบบพื้นฐานนะคะ Crit Damage Damage Crit Rate อะไรแบบนี้คือเวลาที่ยิงติด crit แล้วก็จะยิงแรงขึ้น แล้วก็เพิ่มโอกาสติด crit นิดนึง และมี damage พื้นฐานที่แรง ส่วนธาตุนะคะมาดู Modify Perk กัน Candycorn LMG จะสามารถใช้ได้แค่ธาตุเดียวคือ Physical Physical สามารถยิงตัวที่ไม่มีธาตุแรง แล้วก็ถ้าเกิดไปยิงตัวที่มีธาตุจะถูกลด damage เหลือ 50% นะคะ ถือว่าโดน nerf โดนลด damage ไปเยอะ แต่ใช้ยิงตัวธรรมดาดีค่ะ แล้วก็ perk สุดท้ายเนี่ยนะคะ อย่างที่ไซบอกว่า eliminating enemies with this weapon can spawn healing candy pickups ก็คือที่บอกว่าเวลายิงข้ามมอนไปแล้วค่ะ มีโอกาส drop ขนมที่ช่วย heal ได้ แต่ perk สุดท้ายสามารถเปลี่ยนได้ด้วย Core Perk นะคะ Core Perk แต่ว่ามันไม่คุ้มค่านะคะ แล้วก็ไซรู้สึกว่าอันนี้ดีกว่าค่ะ เอาไว้ยิงแบบพวกแบบเพิ่ม heal แบบเนี้ย ก็เลยจะไม่เปลี่ยนนะคะ perk ตั้งต้นที่ได้มาดีอยู่แล้วโอเค เดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายก็ไม่มีอะไรเข้าใหม่อย่างนอกจาก Candycorn LMG เนาะ มาดู Weekly Items กันบ้างนะคะ ฝั่งขวามันมี Copper Dragonfly อันนี้ไม่ดีนะคะ ข้าม Copper Smasher Basher ข้ามค่ะ Legendary Flux ซื้อทุกสัปดาห์ได้จะดีมากในระดับนี้นะคะ ระดับสีส้มเนี่ย เพราะว่ามันเป็นของจำเป็นเนาะ ส่วนของอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนอกจากพวกของที่เป็นของ Evolution พวกนี้นะคะ ของ Evolution เพื่อนๆก็เอาไปซื้อไปถ้าเกิดว่าขาดอันไหนนะคะ แนะนำให้ซื้อพวกน้ำฝนหรือว่าเป็นขวดสายฟ้า เพราะว่ามันเป็นของที่ขาดบ่อยที่สุด Survivor เนี่ยถ้าไม่มีแฟ้มคนซื้อไปย่อยก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อไปใส่ในกรณีที่เป็นผู้เล่นใหม่ แล้วก็ยังมี Survivor ไม่ครบค่ะ ตัวนี้ Outlander ที่ชื่อว่า Shock Blaster Bus ความสามารถคือเพิ่ม damage ของ Shock Tower เอ้ย เพิ่ม Impact นะคะ เพิ่ม Impact ก็เป็น 67% ทำให้มอนน่าจะแบบ stun อะไรพวกนี้นะคะ มากขึ้น ถามว่าดีไหมก็มันก็ดีถ้าเกิดว่าเล่นสาย Shock Tower แต่เขาไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่ก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นเนาะแล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีอันนี้นะคะที่อยากให้เก็บก็คือเจ้า Reperk เพราะว่าใช้ในการเปลี่ยน perk หรือว่าเปลี่ยนธาตุของอาวุธอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วน Rare Flux มีติด ID ไว้ 500 พอแล้ว Epic Flux ติด ID ไม่เกิน 1,000 ก็พอค่ะ ทางด้านของ Perk Up สีเขียวแล้วก็สีฟ้าเนี่ย ผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะปั้น perk ก็อาจจะจำเป็นต้องซื้อบ้างนะคะ เพราะว่าเวลาเราได้ perk มาค่ะ เราจะได้เป็นสีเขียวแล้วก็สีเทา ซึ่งเจ้าสองอันนี้จะมีประโยชน์ตอนนี้แหละค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะต้องเป็นการฟาร์มแบบ perk ม่วง perk ส้มอย่างหนักๆละ สัปดาห์นี้มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อย่างเจ้า Candycorn LMG เนี่ยเพื่อนๆซื้อไม่ทันในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะซื้อได้ก่อนที่ Fortnite จะเปลี่ยนซีซั่น น่าจะเป็นยาวๆถึงแบบนั้นเลยค่ะ <coughs> ดังนั้นก็เลย มาแนะนำไว้ก่อน เพราะว่าอันนี้ใส่มาพูดตอนวันอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ แต่ว่าจริงๆเป็นวันจันทร์ละ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้ฝั่งนี้มันไม่ คือฝั่งนี้มันอาจจะดูเหมือนมีเวลาซื้อน้อย แต่ว่ามันไม่มีของอะไรไง ก็เลยมาแนะนำช้า แล้วก็แต่ฝั่งนี้ค่ะ Candycorn LMG มันดีมากๆนะคะ ก็เลยไม่อยากให้พลาด ถ้าเกิดว่าใครพลาดก็อาจจะต้องมาขอทรายอย่างเดียว คือทรายอะคามให้ได้ไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะมีเป็นของตัวเองนะคะ ก็ควรจะซื้อไว้ โอเค สัปดาห์นี้สั้นๆ แค่นี้ค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ใส่ Support a Creator ให้ใครนะคะ ก็สามารถใส่ให้ได้นะคะ กดมาที่ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed จากนั้นกด accept นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าทุกๆการซื้อเนี่ยมันก็จะบอกนะคะว่าช่วย support ทรายหรือถ้าอยากจะสนับสนุนการผ่านช่องทางอื่นก็มี True Money นะคะ สามารถหยิบมือถือสแกน QR Code ได้เลย หรือว่า PayPal ลิงก์อยู่ทางด้านล่าง ทางด้านลามะนี้นะคะ <coughs> ลามะนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่ามันคุ้มค่าดีไหม ไอลามาอัปเกรดตัวละ 50 V-Bucks เนี่ย สามารถแชทมาหาทรายได้โดยตรงเลยนะคะ แชทมาที่เฟซส่วนตัวจะตอบไวกว่า มาที่เฟซส่วนตัวใช่ไหม แล้วก็แคปหน้าจอมาถามว่าคุ้มไหม เพราะว่าบางอันนะคะ บางอันเนี่ย หรือว่าอย่างตัว 1,500 เนี่ย บางคนแชทมาถามว่า พี่ครับซื้อดีไหม พี่คะซื้อดีไหมทรายก็จะช่วยดูให้อย่างถ้าเป็นตัวนี้เลยนะคะ ที่เพื่อนๆกำลังเห็นเนี่ย บอกได้เลยว่ามันไม่คุ้ม เพราะอะไร เพราะว่ามันได้ Legendary Survivor เนี่ย 2 ตัว แล้วก็ Leader เป็นระดับ Legendary อีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มค่าค่ะ เซอร์ 2 ตัวนี้สามารถหาได้ในอัปเกรดลามาด้วยซ้ำ หรือว่าแม้แต่ตัว Leader เองก็มาในอัปเกรดลามา แล้วก็มาให้เก็บบ้าง ทางด้านอาวุธนะคะ อาวุธก็ SCAR ในโหมด Save the World เนี่ยไม่ดีเลย คือมันพอใช้ได้ แค่ระดับพอใช้ได้เนาะ แต่ว่าไม่ดีอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า 1,500 มันไม่ค่อยคุ้ม แล้วก็ลูกซอง 2 อันนี้ ไม่ดีด้วย ของบางอันที่เราเคยเห็นคุ้นตาใน Battle Royale พอมันมาอยู่ใน Save the World แล้วมันก็ไม่ค่อยดีนะคะ ดังนั้นก็เลยอยากจะ แนะนำให้มาถามนะคะทรายยินดีช่วยตอบให้ เพราะว่าคนมาเล่นใหม่เขาไม่รู้บางคนแบบเฮ้ยเห็น SCAR อะไรเงี้ยต้องดีแน่ๆเลย1,500 V-Bucks กดไปก็แบบน่าเสียดายนะ เพราะว่ามันได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทรายไปก่อนมีอะไรติดขัดใน Save the World ก็มาถามได้มาขอปืนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่ที่เล่นแบบครั้งแรกเลยอย่างเงี้ยทรายก็อาจจะให้ฟรีโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะขอโคนะคะ โคก็คือ อันนี้ นี่นะคะ โคมันเป็นของที่หายากค่ะ เวลาที่ทราย craft อาวุธระดับ Legendary ให้เพื่อนๆนะคะทรายก็จะต้องใช้ Obsidian ซึ่ง Obsidian เนี่ยทรายให้ฟรีได้ ไออันนี้ทรายก็ให้ฟรีได้นะคะ ไม่ขออะไรเลย แต่ว่า ไอโคเนี่ย อาวุธระดับ Legendary 1 อันใช้โค 3 อัน แปลว่าถ้าสมมติว่าทรายให้เพื่อนๆ 10 กระบอกใช่ไหมคะทรายก็จะต้องให้ อันเนี้ย 30 ก้อน ซึ่ง 30 ก้อนเนี่ยหายากนะ บาง map เล่นไปแล้ว1 map ยังหา coal ไม่เจอเลยค่ะ ก็นั่นแหละเลยรู้สึกว่าแบบถ้าเกิดว่าพอเล่นได้แล้วอะค่ะ ช่วยฟาร์ม coal แล้วก็มาแลกอาวุธอย่างอื่นทรายไม่ต้องการเลยขอแค่ไอ้เจ้าก้อนดำๆนี้อย่างเดียวค่ะ ก็โอเคทรายไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ